สวัสดียามเช้าครับผม เจอกันอีกแล้วกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับผม เมื่อคืนฝนตก มาดูแตงโม ที่โรยเมล็ดไว้ ดูสิ ขึ้นเต็มเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นบวบ ดูสิ ขึ้นเป็นกระจุกเลยครับผม ทานแตงโมเมื่อตอนกลางวัน ที่แล้ว แล้วก็เอาเมล็ด มาโรยโรยทิ้งไว้ ไม่นึกว่าเขาจะขึ้นเยอะขนาดนี้ หลายต้นเลยครับผม เดี๋ยวต้องแยกปลูกครับผม ไม่รู้จะแยกได้หรือเปล่า ไม่เคยปลูกแตงโมด้วย ก็ทานแตงโมเสร็จแล้วก็ เอาเมล็ดมาโรยโรยไว้ แตงโม เนื้อสีเหลือง ก็เดี๋ยวต้องแยกดูครับ ต้นเขาเยอะเกินไป ก็เมื่อคืนฝนตกครับผมดีใจมากเลย ได้ฝนตก ตกไม่แรงครับผม ตกไม่นานด้วย แต่ก็ยังพอทำให้ดินชุ่มชื้น ดูดิ ต้นตะไคร้ งามเลยครับผม ดูต้นไม้สดชื่น อันนี้ก็มันสำปะหลังห้านาที เอามาเสียบไว้ กำลังแทงยอดเลยครับดูดิ บรรยากาศสดชื่นเลยครับวันนี้ช่วงเช้า เมื่อคืนฝนตก นี่แทงยอดยาวแล้ว ก็ดินตรงนี้เป็นดินที่ถมใหม่ครับผม ดินที่ เอามาลงวันก่อนสองคันรถแล้วก็เอามาถม ก็เอา ปุ๋ยคอกโรยๆหน้าดินมีเศษฟางบ้างอะไรบ้างครับผม แล้วก็ เอา ต้นมันสำปะหลังมาทิ่มไว้ ขึ้นแล้วครับนี่ เริ่มแตกยอด แตก หน่อขึ้นมา มี ปุ๋ยคอกแล้วก็ฟางโรยหน้าดินไว้ ให้ปรับสภาพดิน ก็มีปลูกพริกด้วยครับผม พริกก็ ปลูกได้สองสามวันแล้วยังไม่ค่อยงาม ฝนไม่ตกครับผม มีรดน้ำให้นิดหน่อย แต่ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี้คาดว่าอีกสองสามวันนี้น่าจะ งามขึ้น ปลูกพริก หนึ่ง เดี๋ยวนับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต้น แต่อันนี้ไม่รู้ ต้นอะไรติดมากับดิน เดี๋ยวไว้ดูก่อน ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร เผื่อมีประโยชน์ มันมีเมล็ดพันธุ์มาจาก ดินเยอะ ดินถมใหม่ ขึ้นเต็มเลย ท่าทางจะเป็นหวัดเลยนี่ เจออากาศเย็นตอนเช้า ก็ดีครับวันนี้ไม่ต้อง รดน้ำ โอ้เป็นหวัดจริงๆครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับผม มะนาวต้นนี้ยังไม่ได้ปลูก ยังหาที่ปลูกไม่ได้ครับผม นี่ก็ เป็นกิ่งตอนครับผม แล้วก็มาชำไว้ในกระถางก่อน ยังไม่ได้ปลูกเลย เดี๋ยวต้องหาที่ปลูกแล้วฝนมาแล้วครับผม ที่สำคัญเลยต้องหาที่ปลูกแตงโมด้วยครับ ขึ้นเยอะมาก นึกว่าเขาไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ เสียงกระเหว่าร้องดังมากเลย ช่วงเช้ามีเสียงนกเสียง ธรรมชาติมากครับผมอยู่บ้านสวนนี่ บรรยากาศดีครับ รู้สึกเริ่มมีหญ้ามีอะไรขึ้น นี่ดินดินสองคันรถถมได้นิดเดียวเองครับผม เดี๋ยวเขาก็ยุบลงไปเรื่อย ก็ถมเรื่อยๆครับผมค่อยๆทำไป มีงบน้อย ต้นกล้วยตรงนี้มีต้นกล้วยด้วยครับผม ปลูกต้นกล้วยไว้ต้นหนึ่ง เริ่มโตแล้วครับ แล้วก็มี มันห้านาที อันนี้ต้นมะกรูดก็ยังไม่ได้ปลูกครับผม เพาะเมล็ด หญ้าเริ่มคลุม ก็จะรอให้ฝนตก นี่เพิ่งจะตกครั้งแรกเลยครับผม นี่ก็ต้องหาที่ปลูกแล้วครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจกันครับผม บรรยากาศยามเช้า ในสวนครับผมหลังฝนตกเมื่อคืน ก็เดี๋ยวต้อง แยกต้นแตงโม ต้องรอให้ต้นเขาโตนิดหนึ่งก่อนครับผม วันนี้คงยังแยกไม่ได้ต้นยังเล็กอยู่ รออีกสักสองสามวัน ต้องลองแยกดูครับผม ว่าจะรอดไหม ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมมาดูบรรยากาศในสวนยามเช้า หลังฝนตกครับผม ก็ได้เห็นเมล็ดแตงโมขึ้น โรยเมล็ดทิ้งไว้ ก็ ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ